ทาดา สวัสดีค่ะ MAWON กลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาไปกิน Daruma เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรอยู่ก็คือซื้อ e-คูปองจากแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยในราคา 199 บาท ยังไม่รวมเครื่องดื่มนะ 199 แล้วก็ยังไม่รวม service charge ด้วย โอเค เดี๋ยวไปกินกันนะจ๊ะ อ๋อ ลืมบอกเราไปกินที่สาขาเมเจอร์รังสิตนะจ๊ะ ใครสนใจก็ตามไปกินได้ จริงๆ สาขาเขามีเยอะมาก เข้าไปดูในแอปได้เลย ไปกันจ้า
เอา
ตอนนี้นะคะอยู่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตแล้วนะคะ เรามาถึงก่อนเวลา ตั้งชั่วโมงหนึ่งแหละก็เลยคงจะต้องเดินเล่นไปก่อนนะคะ ลืมบอกไปเลยวันนี้เรามากับน้องชายนะจ๊ะ ว่ากินเป็นเพื่อน
A few minutes later.
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะคะ ประมาณ เที่ยง 15และอีก 15 นาทีก็จะได้กินแล้วนี่ร้านอยู่ข้างหน้าเลย ทาดาตอนนี้เรา เข้ามาอยู่ในร้านแล้ว และนี่ก็เป็นเมนูนะคะ เราสามารถเลือกสั่งได้ทุกๆเมนูในนี้เลย ซึ่งค่อนข้างเยอะเลย ซูชิหน้าต่างๆ รวมถึงมีข้าวเป็นด้งนะคะ และแซลมอนที่เป็นซาชิมิ รวมถึงยำแล้วก็พวก ของทานเล่น พวกซูชิโรล แล้วก็ไข่ตุ๋นของกินเล่นต่างๆ สลัด ก็คือสั่งได้หมด เลยในราคาแค่ 199 บาทที่เราซื้ออีคูปองไป คุ้มมาก เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแซลมอนมันจะเกรดขนาดไหน แล้วก็ของมันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ไปดูกันจ้า ก็ทางร้านนะคะ ก็จะให้พวกจานเนาะ ตะเกียบอุปกรณ์ แล้วก็ให้ซุปใส มานะคะ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ที่จิ้มก็จะมีโชยุและวาซาบินะจ๊ะ นี่นะคะน้ำก็จะเป็นชาเขียว refill เนาะ 30 บาท ก็คือมาแล้วเสียเพิ่มแค่ 30 บาท ส่วนอันนี้เป็น ใบสั่งอาหารนะคะ ก็จะมีตามในเมนูเลย อันนี้สั่งไปรอบแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเป็นไง ซาซิมิมาแล้วนะคะ นี่เราสั่งแบบเล็กไปนะ เขาบอกว่ามี 10 ชิ้น แต่ว่าจากที่ดูมันน่าจะเกิน 10 ชิ้นนะทุกคน แล้วก็มีแซลมอนย่างเกลือกับ ซาชิมิไข่หวาน แล้วก็ซาบะนะจ๊ะ ขอคีบหน่อย
แรงมันจะออกมาทีเดียว
ลายก็แบบกำลังดีเลยนะจ๊ะ ซาบะ ซาบะแบบ เข้มข้นอะ หอมแล้วก็มีความเค็มเปรี้ยวปลายๆอร่อยดิ กินตับแบบสุกน่าจะโอเค อันนี้แซลมอนย่างเกลือนะคะ ก็ ชิ้นกำลังดีเลย ย่างมาแบบสุกเลย นี่เป็นยำซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีแบบ แซลมอนแล้วก็ปูอัดเนาะ ส่วนอันนี้เป็นหนังปลาทอด ซึ่งแอบงงอยู่เหมือนกันว่า เขาโรยน้ำยำมาวะ ปกติ มันไม่โรยใช่ปะ นี่อันนี้เป็นยำแซลมอนนะคะ
ไม่ค่อยเผ็ดด้วย เหมือนยำน้ำค้างเลย
รสชาติแบบ ไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ว่าเป็นยำแบบสไตล์ไทยอะเนาะ มีคนคีบมาให้หนังปลาแซลมอนนะจ๊ะ กรอบมาก กรอบมากเสียงแบบ นี่เป็นซูชินะคะ ก็เป็นพวกท้องปลาแซลมอนกับซอสต่างๆ มีแบบ มิโซะ มายองเนส แล้วก็สไปซี่นะคะ ส่วน สองชิ้นนี้เป็นโคฮาดะ ค่อนข้างดูดีเลยนะ นี่นะคะ ซูชิโคฮาดะก็ ชิ้นแบบไม่ได้ใหญ่นะทุกคนกำลังดี ปลาก็เป็นแบบทั้งตัว โคฮาดะมันเป็นปลาตระกูลคล้ายๆกับซาบะ แล้วก็พวกปลาทูนะ ก็จะมีความแบบเข้มข้นในเนื้อของมัน เดี๋ยวลองชิมกัน คล้ายๆกับซาบะ แต่ว่ามีความหวานกว่านิดนึง ส่วนเนื้อเนี่ย มีความแห้งกว่า ซาบะที่นี่ค่อนข้างชุ่มฉ่ำนะคะ ส่วนโคฮาดะมีความ แห้งๆกว่าซาบะหน่อย ได้อยู่
อะไรวะ
อันนี้เป็นท้องปลา เบิร์นนะคะ กับซอสสไปซี่ ค่อนข้างดูดีเลย ชิ้นใหญ่กว่าโคฮาดะหน่อย แล้วก็มีไข่กุ้งโปะมาข้างบนนะ เต็มปากเต็มคำมากๆ ซอสแบบค่อนข้างเปรี้ยว แล้วก็มีเผ็ดปลายๆนิดนึง ส่วนท้องปลาแซลมอนแบบชุ่มฉ่ำมาก ละลาย อร่อย ส่วนอันนี้เป็น โรแซลมอนซาซิมินะคะ ก็จะ on top มาด้วยแซลมอนแล้วก็ราดไข่กุ้งแล้วก็ซอสข้างบนนะจ๊ะ ส่วนไส้ข้าวน่าจะเป็นไข่หวานกับปูอัดนะ ก็1ที่เสิร์ฟมา4ชิ้นนะจ๊ะ จุกๆ ท้องปลาแซลมอนย่างเกลือ ดูดีเลย อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ ซอสก็น่าจะเป็นแบบเทอริยากิแหละ อันนี้เป็นทาโกยากินะจ๊ะ เสิร์ฟมา3ลูก ลูกก็ขนาดทั่วไปนะฮะ มีปลาหมึกข้างใน ชิ้นหนึ่งเล็กๆ ส่วนแป้งมันยังมีความแบบ มีความครีมครีมอ่ะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะยังไม่สุก แต่ว่า โอเค มันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ทานได้ ส่วนชิ้นปลาหมึกนี่น่าจะแรนดอม บางอันก็1ชิ้น บางอันก็2ชิ้น เพราะอันเนี้ยได้2ชิ้น <laughs> อันนี้ครีบปลาแซลมอนย่างเกลือนะคะ ได้3อันใหญ่ๆเลย และ ไก่ทอด ก็คือไก่คาราเกะนั่นแหละทุกคน มีน้ำจิ้มไก่มาให้ หลายๆคนแบบอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่สั่งพวกเทอริยากิเลย เป็นเพราะว่า อะไร
หวาน
มันเป็นเพราะว่าแบบซอสมันค่อนข้างจะแบบมีความหวาน มีความเค็ม มันแบบมันตัดกำลังอะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะสั่งแบบย่างเกลือนะคะทุกคน เกี๊ยวซ่าต้มค่ะ ค่อนข้างแบบดูดีเลยนะ มี top แบบต้นหอมแล้วก็ ซอสเป็นแบบซอสเกี๊ยวซ่าผสมกับน้ำมันพริกนะคะ สีส้มๆ แล้วก็ได้มา2ชิ้น ก็ขนาดกำลังดีเลย ใครมาคนเดียวน่าจะแบบทานได้สบายๆ ไม่หนักจนเกินไป กลิ่นแบบหอมมาก โอ้ แต่ชิ้นค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ น่าจะประมาณ3คำ 2คำ เดี๋ยวลองชิม แป้ง กำลังดี ส่วนไส้ก็มีความหวาน ของผักแล้วก็เนื้อหมู น้ำจิ้มมีความแบบเปรี้ยวนะ แล้วก็มีความหอมน้ำมันพริก ได้อยู่ ทามตอนนี้เราก็ กิน Daruma เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ถือว่า คุ้มอยู่แหละ ถ้าสำหรับ ที่เราซื้ออีคูปองในราคา 199 นะ ก็คือคุ้มอยู่ กินแล้วจะรู้สึกแบบ พอกินไปนานมันจะเริ่มรู้สึกแบบเลี่ยนแซลมอนอะ แล้วก็ไปต่อไม่ไหวแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เมนูก็เป็นแซลมอนนะคะ มันก็จะมีความมันความเลี่ยน เนื้อสัมผัสเดียวก็คือนุ่มหนึบ ไม่ค่อยมีความกรอบหรืออะไรอย่างงี้มาตัด เมนูที่เป็นพวกกรอบๆก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าสมมติใครตั้งใจจะมากินแซลมอนจริงๆก็ สามารถมาทานได้นะคะ มีหลายสาขามากลองไปดูในแอป นะจ๊ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย